โบราณอาจารย์ท่านสอนให้สังเกตคนในโลกนี้นะครับ ว่ามีอยู่สามประเภท ประเภทที่หนึ่ง คนบางคนมองแต่แง่ร้าย ประเภทที่สอง คนบางคนมองแต่แง่ดี แล้วก็ประเภทที่สาม คนบางคนมองทั้งสองแง่ คือทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ร้าย ท่านก็ให้อธิบายไว้ความว่า ที่มองแต่แง่ร้ายเนี่ย เขาก็จะมีปกติคอยจ้องจับผิด คิดไม่ดีอยู่ตลอดเวลา แม้จะพบคนที่ทำดีพูดดี แต่เนื่องจากเขามองแง่ไม่ดี เขาก็จะไม่ชอบ เขาจะไม่ชม เขาบอกว่าไม่ใช่ แล้วก็ไม่เชิดไม่ชู คอยจ้องจับผิด แล้วก็คิดลบ ก็จะพบกับความทุกข์อยู่ร่ำไป นี่ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง มองแต่แง่ดี ประเภทนี้ไม่มองคนแง่ร้าย มีจิตใส มีใจดี มองโลกในด้านบวกอยู่ตลอดเวลา ไม่มองในแง่ร้ายนะครับ ถือคติตามที่หลวงพ่อพุทธทาสสอนเอาไว้ว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์แก่โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ประเภทสุดท้ายมองทั้งสองแง่ ก็คือทั้งแง่ดีและก็แง่ร้าย ถ้าดีก็รักษาไว้ ถ้าร้ายก็แก้ไข ถือคติว่าทั้งดีทั้งร้ายกลายมาเป็นครูของเรา เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ถือหลักที่โบราณอาจารย์ท่านลิขิตเป็นกวีไว้ความว่า มองอะไรท่านให้มองทั้งสองแง่ อย่ามองแต่แง่ดีเท่าที่เห็น หรือมองแต่แง่ร้ายหมายประเด็น จงเยือกเย็นยุติธรรมอย่าลำเอียง เพราะฉะนั้นคำตอบของโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าให้มองทั้งสองแง่ดีที่สุด มองแบบนี้ก็มองแบบโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย มองแบบทางโลกก็ไม่ให้เพลียงพล้ำ ทางธรรมก็ไม่ให้เสียหาย ได้ประโยชน์เพราะเป็นครูของเราทั้งสองด้านนะครับ